ตอนนี้ผมยืนอยู่ หน้าซีคอนสแควร์นะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไปรอบๆนี่ครับอันนี้คือด้านหน้าตรง ลานน้ำพุเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่า ซีคอนสแควร์วันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ มาเข้าด้านประตูใหญ่นี้นะฮะ เข้ามาแล้วครับก็มี งานนี้ครับม่วนซื่น แดนดินถิ่นอีสานนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในงานสักนิดนึง เดินผ่าน มาทางนี้ครับก็จะมี ขนมจีน
150ครับ
ของแห้ง มะม่วงน้ำปลาหวาน เป็นบรรยากาศ คร่าวๆในงานนะครับ นี่คือบริเวณชั้นหนึ่งตรง ซีคอนสแควร์ฮอลล์นะครับที่เขามีงาน พื้นเมืองที่อีสานเนี่ยนะ แล้วคือนี่คือบรรยากาศจากงานด้านบนนะครับแล้วเดี๋ยวจะ เดินผ่านลงไปที่ ชั้น B นี่คือบรรยากาศของชั้น B นะครับก็จะมี เกี่ยวพวกเรื่องโทรศัพท์ มีร้านอาหารบ้าง แล้วเนี่ยครับบรรยากาศของชั้น B1 อุปกรณ์มีอะไรบ้างเกี่ยวพวกคอมพิวเตอร์ TT Phone Smart Club ซ่อมด่วนติดฟิล์ม นี่มีอะไรมีแอดไวซ์ มีร้านแอดไวซ์ แล้วก็ ถ้าส่วนมากก็เป็นของไอทีครับพวกไอทีเยอะ แล้วก็ IT City เอา IT City จิ๊บก็อยู่ที่นี่นะครับ จิ๊บก็อยู่นี่ คลองถม ก็วนขึ้น เดินมาจากข้างหน้าแล้ววนขึ้นด้านนี้ วนขึ้นด้านนี้คือด้านที่ออกไป MRT สีเหลือง อุ้ย บูธรองเท้ารองเท้านี่ขายดีมากหมดแล้ว ทางนี้ครับก็จะออกไป MRT สีเหลืองได้ ประตูนี้ เบนาน่าซูเปอร์ลิสอยู่ตรงนี้นะครับทางเข้า MRT สีเหลืองมาจาก MRT สีเหลืองก็จะเจอเลยถ้าเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็บานาน่าซูเปอร์ลิส ตอนนี้เขาลด 50% ลด 50% 550 Apple
ข้างนู้นมันเยอะกว่าข้างนี้ข้าง
แล้วนั่นก็คือซีคอนสแควร์นะครับ มีอะไรบ้างชั้นหนึ่ง เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับขึ้น MRT กลับครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ